สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ไม่เห็นแล้วมามาหาเนาะ ฮะ โอ้กลาหน่อยมานะ <laughs>
ซอยบ่ละ
สุกๆมันๆครับน้องมานะ
เนื่องในอะไรนี่เนื่องในอะไรนี่
ครบรอบหนึ่งปีนะครับน้องมานะ
ป้า
ปาดครบรอบหนึ่งปี
เดี๋ยว
ครบรอบหนึ่งปีกับมีตีสัว
อีเบอร์ อีเบอร์ครบรอบสิบปีเลยป่ะ
เดี๋ยว
พี่เวอร์ได้จักปี
อีเบอร์
อยู่มานี่จนว่าสิเฒ่าข้าวงหรอกกูคือบ่ครบรอบจักเที่ยวะ
<laughs>
เออ
มันหมุนบ่รอบตัวนี่สละ
มันบุญบ่คือกันเนาะคนเฮาเนาะ
บุญบุญไผบุญมั่น บุญบุญนี่บ่มีไผปันแจก
มันบ่แหกเอาได้คือไม้พากลาง ดีแล้วลูกเอ้ยนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะแม่นำนี่ล่ะ
แม่แม่แม่บุญไผบุญมั่นวาสนา
เฮ็ดให้เพิ่นฮักมันดีแล้ว
แม่น
นั่นล่ะ
จะเห็นให้เขาสร้างเขาอีเบอร์ไร
เคยถือบ่
คือยัง
เหยียบปาก
<laughs>
ว่า
พวกอะไรอย่างเกาะ
ครบรอบหนึ่งปี
ครบรอบหนึ่ง
ครบรอบหนึ่งปีเมื่ออยู่มาจากปี
อีเบอร์ สิบปีละ
น้องมานะนะครับขอ
สิบปีป้า
ถึงไล่ออกก็จังว่าจักเที่ยแล้ว
มึงสิบ่ได้ใส่รถอยู่ไปพุทธิลา
แต่มือเรียน
โอ้ยบ่มี
พี่เบอร์ถามมือเดียว
ถามไม่ใช่ไล่รถ
เดี๋ยวครบรอบ
น้องมานะ
โอ้ยอย่าเอาไหลอย่าเอาไหลอย่าขาย
พี่น้อง จากสลอยเสียงล่ำนะครับฝากติดตามแบบนี้ฮักแพงกันแบบนี้ไปตลอด
เดี๋ยว อย่าบูลลี่ไหล
ขอบคุณที่
ครบรอบวันตาย
ให้น้องมานะเป็นส่วนหนึ่งใน
ครบรอบวันตายเวอร์
อีก อีกแต่ละมือของหลายๆคนถ้าบ่ได้เบิ่งน้องมานะบางคนก็ว่านอนบ่หลับนะครับขอบคุณหลายๆครับ
ยะถาบาลีมหาปุลาปริปุเรนติจังหวัด
ฮักแพงกันแบบนี้ไปตลอดขอขอบคุณ ขอขอบคุณเวทีอันทรงเกียรติเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับขอบคุณพ่อโจนะครับให้โอกาส เด็กน้อยคนนี้ได้มาสานฝันเจ้าของ
อันนี้ก็ครบรอบเหมือนกัน
อยากเป็นหมอลำก็ได้มาเป็นอีดีนะครับ
เหยียดกบ
อ่าเก็บเก็บอะไรยอดก็ดีใจกับน้องมานาด้วย
มากๆนะครับ
สุดยอดครบรอบหนึ่งปี
มาไล่ที่ มาไล่ที่แม่แม่ให้กับพ่อให้ครับขึ้นไปหลายกว่าเก่านะครับเด้อ
เอา ป๋า ครับผม ป๋าอยู่กี่ปีแล้ว ก็ ก่อนน้องมานะแล้วกัน โอ้โห แต่ยังไม่ครบรอบเนาะ ยังไม่ครบ
แต่แต่ป๋าบอกว่าป๋าอยู่ยาว
อย่า
ป๋าอยู่ยาว ไม่นานหรอก
ไม่นาน
<laughs>
เอาค่าเอาไม่นานหรอกนะ
คือวางกัน อยู่ยาวแต่ไม่นานมัน
เครื่องสั้นมาดิ
เดี๋ยวดีใจไหมมาดิ
เอาวางสั้น
ป๋าป๋ามีลุ้นเลย
อ่ำอย่าอ่ำเล่าดูไร
มาไล่นี่กัน
ฮะ
ครบรอบ
ธนาคารกสิกรไทย
ครบรอบปี
มานะ พ่อเราบอกว่าเอาเงินไปฝากไว้ธนาคารกสิกรไทยนี่ยืนอยู่นี่สีเขียวนี่
ไอ้ก็จะฮอดมีปีคือกันเลย วันวันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม ยี่สิบสี่
เดี๋ยวช่วงปลายเดือนก็จะครบรอบหนึ่งปีของน้องต้นน้ำแล้วนะครับคอยเบิ่งเด้อพี่น้องฝาก เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนครับโชคหมานๆปังๆครับ ดีใจน้ำน้องๆดีใจกับน้องมานะด้วยครับวันนี้สุดยอดสุดยอด
แกไปเห็นแน่เด้อ
ครบรอบปีนึงแล้วนี่
อันนี้ผู้ติดตามนะ
ครบรอบข่อยมีอยู่ดิ
เนี่ยเราอุ้ยคนลูกเลยคือพอวัดมามือแรกแม่เราห่วง
ยี่สิบเจ็ดนี่นะครับเดี๋ยวนี้ครบรอบสองปี
ไปแล้วนะ
โอเมียนครบรอบแล้วอยู่นี่
แต่ผมก็ถ่ายชุดคนแรก บ้านเรา
โอ้
ก็ดีเกียร์
จะได้มาภาชนะได้ใจดำ
นี่ครับ แม่ล่ำก็มาซ้อมตลอดตั้งแต่มือแรก
คุณหน่อยข่อยก็ทายถาดโจ
ความคิดมัน
ตอนโดด
แม่มีมีอย่างจะบอก เอฟ ซี บอก
กูคืออะไรอย่างนี้นะ
มีอย่างจะบอกกับ เอฟ ซี บอกว่าเป็นจังใดไปตามปรับปรุงจังไหน
บอกอยากบอกเอฟซีมาเลย
บอกว่าจังไหน
คือบ่เห็นกูเนี่ยจะได้
ช้างถ่ายหน้าช้างช้างช้างมาถ่ายหน้าดิ
ดีแล้วลูกเอ้ยเห็นแต่คนทาง
ถ่าย ครั้ง
ยิงพอยิงแม่ไป
กำลังใจให้ว่า
พูดเด้อดีแล้วล่ะเอ้ยมีคนหักดีกว่ามีคนจัง
อืม
มันจังไปยังที่ไรเฮ็ดไปโอ้ยสะอ่อนลูก
ดูดิ เอามีคนหาเดี๋ยวก็มีคนสร้างเจ้าเดี๋ยวบัดนี้
รับเบิดอีกกูก็ไม่ได้
มีแต่คนสร้าง
เราเหมือนผีไม่เจอคนสร้าง
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ต่อมามือแรกก็ได้สอนกันมือแรกก็จะเกี่ยวกับบอกกันเอาบอกยากขึ้น
หยอกกันหยอก
อ๋อสอนคนแรกเลยเหรอ
มา
เนี่ย
เยเบอร์
จะพอลำเพื่อนได้นี่
สอน เห็นเขาขึ้นเวที
จะพอลำเพื่อนได้นี่
เดี๋ยวพอแล้วเพื่อนเนี่ยยายเบิร์ด
สั่นรถรถรถอยากจะ
จะพอลำเพื่อนได้ยังแม่
ดีแล้วปล่อยปรับความขึ้นไป
นี่ลำเพื่อน
พัฒนาเด้บอลพัฒนาบอลพัฒนาลุงเด้พัฒนาไปทางไหน
แต่ว่าเขาก็ยังไม่เป็นพีอยู่ดอกแต่ว่าคือสิพียากเติบอยู่ คือสิพีเบิ่งยากอยู่เอาคุณนาน พยายามพีกันนะ
หลายพวงอยู่ไอ้
คุณน่าพยายามพีให้เบิ่งแน่
หลายพวง
วันนี้เราถ่ายรูปน้ำพี่พี่น้ำมาถ่ายรูปน้ำ
พีเป็นชั้นเป็นชั้น พีที่ละชั้นที่ละชั้นให้เบิ่งแน่นะ
นี่ครับแอดมินน้องนะครับติดตามตลอดนี่เราถ่ายดู
เดี๋ยว
อันนี้ช่องคุณอานะครับ
ติดตามกะลีมันจะใส่กะ
หมายเลข
ช่องคุณอาน้องมานะ
ลี
ไหน
อาน้องมานะ ช่องของเขาอามานะนะครับ
ดีใจไหม
ดีใจด้วยเห็นลูกได้ก็ดีใจกับเขา กะลีโอ้ยกะลีมันจะใส่กะลี
ในยี่บอมเลย
ก็จะได้สั่นเนาะสามสี่ห้าสิบกว่าชั้นน่ะ มาไล่สิบกว่าชั้น
เป็น
อ๋อ
หน้าตาของหลายๆช่องแล้วกันนะครับนี่ช่องวันเที่ยงนะครับ
ด้านผมจริงเนี่ย
ตลอดเลยตลอดเลยใช่
ให้น้องมานะ
แล้วก็ครบรอบอะไรอีกนะ
ไหมแม่
อันนี้อันนี้ก็ช่อง
ครบรอบอะไรอีกเหรอ
ช่องปาโมด
ยี่สิบสี่นี่ครบรอบอะไรเหรอ
อยู่ไม่นาน
พี่ต้นน้ำหนึ่งปี
อ๋อยี่สิบสี่นี้น้องต้นน้ำหนึ่งปีนะครับฝากพี่น้องให้กำลังใจน้องต้นน้ำเด้อพี่น้อง แล้วก็ยี่สิบเจ็ดนี่ครบรอบสองปีน้อง
อันนี้อันนี้อันนี้ก็ช่องช่องช่องใครไม่รู้นะ
ยี่สิบเจ็ดนี่นะครับพี่น้องครบรอบสองปีน้องช้างเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ยไปน้องอย่าไปน้องน้ำเขากันเด้อเดี๋ยวนี้
อันนี้ก็ช่องช่องพี่ช้างนะครับช่องพี่ช้าง
สวัสดีครับช่องน้องผูกนะครับ
ฮะ
น้องผูก
โอเคบนไทยเราก็ตัดเจ้าออกจาก
บ้านคอยคู่คู่
กองมรดก
คู่สอนมหอดจัตตาว่าสอนหอดในเอก
เยอะ
ขอทางหน่อยครับ
ขนาด
ช่องไฟไม่ตี
ขอทางหน่อย
พี่น้องดีใจกับน้องมานะครับสำหรับที่นี่ก็เอาไปสวัสดีสักก่อนครับแล้วไปก่อนครับเดี๋ยวไปเอาบักลำไยอยู่รถแม่สุภาพก่อนครับพี่น้องครับนะครับเนาะฝากแชร์เย็นไว้
ไปแล้ว
คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดี
ยินดีกับน้องมานะด้วยนะครับกับ สำหรับวันนี้นะครับสำหรับเสาร์นี้ ครบรอบหนึ่งปีนะครับ กับการมาอยู่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงของน้องมานะครับ พี่น้องจังใดกับสนุกมันๆวันที่ ยี่สิบสี่ นี้กับน้องต้นน้ำครบรอบหนึ่งปีนะครับก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ โอ้มีจูเบาสุดก่อนแล้ว เก็บของเสร็จแล้วตอนนี้ แถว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  สำหรับเสาร์นี้ครับกับว่ามีหยังหลายคลิปนี้นะครับ ฝากตอนพี่น้องกับ ขอแสดงความยินดีกับน้องมานะนะครับ กับ มาลัยครบรอบหนึ่งปีกับการอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องเมื่อแรงพบพอกันอยู่ที่อ่าบ้านอุ้มจานอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นอีกมือที่ได้กลับขึ้นไปเรียนอยู่จังหวัดบ้านเกิด ยังได้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้น้ำในเด้อครับนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ไปกันต่อที่อุดรธานีนะครับสองวันเลยพี่น้องอยู่อุ้มจานแล้วก็กลับขึ้นมาที่ปะโคกุมภาวาปีอุดรธานีห่างกันอยู่บ่ถึงสามสิบกิโลครับ จังใดก็มีมีไลฟ์สดนะครับ กลุ่มปิดด้วยคืนแรกเลยคืนนี้นะครับ ฝากพี่น้องผู้ใดที่บ่ทันได้เข้ากลุ่มปิดเด้อครับซื้อบัตรจองตั๋วกันได้นะครับ เก้าวันเต็มๆเลยนะครับ พี่น้องเก้ามื้อเก้าร้อยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับหรือสิเอาสามมื้อสาม สามมื้อเท่าใดเฮ้อ โอ้ยลืมนะครับ เข้าไปเมืองนะครับอยู่ในเพจบอลแหละครับ <laughs> ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับพี่น้องฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ